เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ กล้อง Kodak Retina นะครับ ที่กำลังบ้านเรากำลังนิยมกันนะฮะก็ตอนนี้เขาก็จะเล่นกันตัวนะ สาม ซี ไอ ไอ ซี นะครับ ตอนนี้ในมือผมก็จะมีอยู่สองตัว ไอ ไอ ซี กับ ไอ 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 ซี สอง ซี หรือ สาม ซี ก็ได้เรียกง่ายๆนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูมิติกันนะครับ ไซส์เท่ากันนะครับ กว้างเท่ากันสูงเท่ากันนะครับ ด้านหลังหน้าตาก็เหมือนกัน ท้ายก็เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูด้านบนอ่าตัว สาม ซี จะมีวัดแสงนะครับนี่สามตัวนี้ สาม ซี จะมีวัดแสงนะครับ ปุ่มก็คล้ายใกล้เคียงกันนะครับ นับฟิล์มชัตเตอร์เหมือนกันนะครับอ่า เดี๋ยวมาดูด้านหน้า ด้านหน้าที่เห็นได้ชัดเลยก็จะมีวัดแสงตรงนี้ เป็นวัดแสงโดยเซเลเนียมนะครับ วัดโดยเซเลเนียม เปิดข้างหน้า หน้าตาแทบแยกกันไม่ออกเลยนะครับ แต่ไอตัว สอง ซี เนี่ย standard มันจะติดเลนส์มาที่ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ห้าสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ก็ดูข้างล่าง สองจุดแปด แต่ สาม ซี จะติดเลนส์มาที่ ห้าสิบ เอฟ สอง นะครับนี่ เอฟ สอง นะครับ ถามว่าเอาเลนส์สองตัวมาใส่ด้วยกันได้ไหม ได้ครับ ภาพก็โฟกัสเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเอาไอเลนส์ เอฟ สอง เนี่ยมาใส่ในตัว body สองจุดแปด เนี่ย ก็จะวัดแสงได้แค่เปิดรูรับแสงก็ได้ได้แค่ สองจุดแปด นะครับ เพราะว่า body กล้องอะกลไกมันให้แค่ สองจุดแปด นะครับ ภาพ test ออกมาแล้วก็ ผมรู้สึกว่า สอง สองจุดแปด มันจะโหดกว่านะ มุมผมนะ ผมชอบภาพสีจัดๆไง มันจะโหดกว่า มันจะแบบ มันจะเข้ม มันจะจัดกว่า แต่ เอฟ สอง ก็จะนุ่มๆนะฮะ คือผม test ที่วัดใช้กันที่ F เท่ากันอ่ะ อ่า เอางี้ดีกว่า ถ่ายภาพใบนี้สมมุติ สอง ซี เปิดที่ เอฟ แปด สาม ซี ก็ ก็จะเปิดที่ เอฟ แปด นะครับ แต่ถ้าเกิดไอตัว สาม ซี เปิดที่ เอฟ สอง ภาพโหโคตรคมเปี้ยเลยอ่ะ มึงต้องยอมเขานะฮะ เหมือนกันเลย การ การ การใช้งานขึ้นชัตเตอร์ กดถ่าย เหมือนกันครับ reset ก็ reset counter ก็เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวให้ดูห้องฟิล์ม อันนี้สาม สาม ซี นะครับ อันนี้ สาม ซี อ่า อันนี้ สอง ซี ผมเก็บหน้าเลนส์ก่อน เดี๋ยวมันจะโดนกัน เนี่ย สาม ซี สอง ซี แยกกันไม่ออกเลยนะครับ ถ้าเปิดดูด้านหลัง เหมือนกันเลยนะฮะ แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเอาเคส สอง ซี มาใส่ สาม ซี ได้ไหมนะครับ คำตอบคือได้นะครับ หรือเอาเคส สาม ซี มาใส่ สอง ซี ได้ไหม ใส่ใส่ด้วยกันได้ครับ อ่า นี่เป็นเคสของ สอง ซี นะครับ เนี่ยใส่ลงพอดีเป๊ะ ตำแหน่งยึดชัตเตอร์ขึ้นข้างล่างเหมือนกัน หล่อๆเลยฮะ ตัวนี้เป็นติดเลนส์ Rodenstock มานะครับ ก็เขาก็ว่าโหดนะ ก็ลอง test ดูแล้วมันก็เอาเรื่องดีเหมือนกันนะฮะ เป็น rangefinder หน้าตาเหมือนกัน โอเคครับ ขอบคุณครับ